สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ เรามาฟังสุภาษิต สำนวนไทย หมวดต่อไปกันค่ะ สุภาษิต สำนวนไทย หมวดถอถุง ถวายหัว หมายถึง ความจงรักภักดีต่อคนที่รักและเคารพจนเอาชีวิตเป็นประกัน ยอมสู้ยอมตายถวายชีวิตให้ ตัวอย่างเช่น ทหารรักชาติยิ่งชีพ ยอมสละชีวิตเพื่อชาติ ถอดเขี้ยวถอดเล็บ หมายถึง ละความเก่งกาจ ความดุร้าย เลิกแสดงอำนาจ เช่น วันนี้แม่ไม่ดุไม่ด่า สงสัยจะถอดเขี้ยวถอดเล็บแล้ว ถอนขนห่าน หมายถึง การรีดภาษี ขูดรีดประชาชน ความเป็นมาคือ สมัยก่อนทางฝั่งยุโรปขนห่านเป็นของมีค่าใช้ทำที่นอน หมอน รวมทั้งเครื่องบรรณาการ ห่านเวลาจะวางไข่จะใช้ขนของตัวเองมาทำรัง ชาวบ้านจะมาเก็บเอาขนห่านไปขาย เมื่อความต้องการมีมาก ขนตามรังห่านมีไม่พอ ก็ต้องจับเจ้าห่านมาถอนเอาเลย สร้างความเจ็บปวดให้กับห่าน ถอนงอก หมายถึง การที่ผู้ใหญ่โดนเด็กหรือผู้น้อยกว่ากล่าวทำให้เสียหาย ไม่มีความเคารพนับถือผู้ใหญ่ เช่น ผู้ใหญ่สั่งสอนเด็กว่า ห้ามโกหกนะ แต่วันหนึ่งผู้ใหญ่กลับโกหกเด็กเสียเอง เมื่อเด็กรู้เข้าจึงว่ากล่าวผู้ใหญ่โดยไม่เกรงใจ ถีบหัวส่ง หมายถึง ขับไล่ เสือกไส ไล่ไปให้พ้น ไม่ใยดีอีกต่อไป เช่น เมื่อหมดประโยชน์ก็ถีบหัวส่ง ถึงพริกถึงขิง หมายถึง เต็มที่ เผ็ดร้อนถึงใจ เช่น การถกเถียง การโต้วาทีนี้ถึงพริกถึงขิง ถึงลูกถึงคน หมายถึง ติดตามอย่างจริงจังใกล้ชิด เช่น นักข่าวติดตามการทำข่าวอย่างถึงลูกถึงคน พิธีกรสัมภาษณ์แขกรับเชิญอย่างถึงลูกถึงคน ถูกเส้น หมายถึง เข้ากันได้ ชอบพอกัน ถูกอกถูกใจ เช่น เธอคนนี้พูดกับฉันได้ถูกเส้นมาก ถ่มน้ำลายรดฟ้า หมายถึง ดูหมิ่นหรือคิดร้ายผู้ที่เป็นที่เคารพของคนทั่วไป หรือมีฐานะสูงกว่าตน อนาคตอันใกล้จะเกิดผลร้ายกับตน เช่น ชอบแขวะชอบพูดเสียดสีกับคนที่ชอบทำความดีว่าเป็นการสร้างภาพ ทั้งๆที่ตัวเองไม่ทำอะไรเลย ดีแต่พูดแขวะคนอื่น จนทำให้ไม่มีคนคบ ไม่มีคนนับถือ ถ่านไฟเก่า หมายถึง ชายหญิงที่เคยรักใคร่หรือเคยได้เสียกันมาก่อน แม้เลิกร้างกันไป เมื่อมาพบกันใหม่ย่อมรักใคร่หรือปรงใจกันได้ง่ายขึ้น เถนตรง หมายถึง ซื่อหรือตรงจนเกินไป ไม่มีไหวพริบ ไม่รู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาว ไม่รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา เถียงคำไม่ตกฟาก หมายถึง ใช้กับเด็กที่ชอบเถียงผู้ใหญ่ เถียงโดยไม่หยุด เถียงโดยไม่มีเหตุผล ไม่ว่าผู้ใหญ่จะพูดหรือสั่งสอนอย่างไร ก็จะมีคำพูดตอบโต้เสมอ ถอนรากถอนโคน หมายถึง ทำลายให้ถึงตอ ทำลายให้สิ้นเสี้ยนหนาม ถอนต้นก่นรากเช่น ในละครมีการฆ่าหรือกำจัดฝ่ายศัตรูให้หมดสิ้นซาก ถอนรากถอนโคน หรือการใช้วิธีถอนจำกัดวัชพืชแทนการตัด ถ้าแค่ตัดวัชพืชก็จะงอกขึ้นมาให้ใหม่ได้เร็วขึ้น แต่ถ้าใช้การถอนวัชพืชก็จะไม่ขึ้น หรือขึ้นยากกว่าเดิม ถ่มน้ำลายแล้วกลับกลืนกิน หมายถึง เป็นทำนองกลับคำพูดของตนเองที่ได้พูดไว้เช่น เมื่อไม่พอใจเพื่อนอีกคนหนึ่ง ก็ลั่นวาจาว่าจะเลิกคบ ไม่เกี่ยวข้องกันอีก แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็กลับไปคบเพื่อนคนนี้อีกเช่นเคย ถลำร่องชักง่าย ถลำกายชักยาก หมายถึงถ้าพลาดเดินตกลงไปในร่องพื้นยังพอจะก้าวขาออกมาจากพื้นร่องได้ แต่ถ้าถลำตกลงไปทั้งตัวก็ย่อมเอาตัวออกมาได้ยาก สำนวนสุภาษิตนี้เปรียบเทียบกับความรัก เมื่อได้รักปักใจกับใครไปแล้ว ก็มักจะตัดใจยาก ทีลอดตาช้าง ห่างลอดตาเลน หมายถึง ที่ว่าตาข่ายถี่แล้ว แต่ช้างยังลอดได้ แสดงว่าไม่ถี่จริง ถ้าใช้กับคนคือ คนที่ทำอะไรดูเป็นว่ารอบคอบถี่ถ้วน แต่ความจริงไม่รอบคอบ ปล่อยให้มีช่องว่างเกิดขึ้น เช่น หอพักนี้ตรวจสอบคนเข้าออกอย่างถี่ถ้วน แต่พนักงานส่งจดหมาย คนส่งข้าว กาแฟ ยังเดินเข้าออกได้อย่างสบายๆ ถ่อไม่ถึงน้ำ น้ำไม่ถึงถ่อ หมายถึงการพูดหรือการกระทำที่ไม่ปฏิบัติให้ถึงแก่นสำคัญของเรื่อง หรือทำไปครึ่งๆกลางๆ หรือขาดตกบกพร่องในการปฏิบัติ จบแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ